สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
บรรยากาศยามเช้า ใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง เอ้ย เฝ้ารอฝนฟ้ามาเนิ่นนาน วันๆ เมฆพัดมืดครึ้มมาทุกวันทุกวัน ลมก็พัดมาทุกวัน ธรรมดาปีก่อนๆ ทุกปี ถ้าลมเมฆมาขนาดนี้พี่น้อง ฝนฟ้าก็น้ำเจิ่งนองเต็มท้องทุ่งนาแล้ว ปีนี้ <laughs> ถ้าจะว่าไม่รู้เกิดอาเพศอะไร ก็คงผิดปกตินั่นแหละพี่น้อง ถ้าไม่ผิดปกติฝนก็ต้องตกลงมาแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้พาพี่น้องชมชาวทุ่ง ชมท้องทุ่งนาหลังจากใส่บาตรแล้วพี่น้อง จะได้สบายใจ เห็นต้นข้าวเขียวๆ ต้นไม้เขียวๆ เสียงนกเสียงการ้องก็เนี่ยแหละ ธรรมชาติบรรเลงให้เราฟัง อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนล อนุโมทนาสาธุบุญกุศลด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ